สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้ฮอดแล้วพะนะ ฮอดแล้วฮอดไสฮอดแล้วโอ้ยขออภัยจ้า ตรวจตาบังของกันความสิออกไปงานลืมอิหยังบ่ยังพากันขี่ลืมอยู่ขี่ลืมเบิดทั้งสี่คนเลยนี่เอาน้ำเทใส่กระบอกมีการห่อน้ำเกิดขึ้นค่ะพี่น้องจะได้เนาะน้ำเย็น มาแล้วมาแล้วคนน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แอดมินทำหน้าที่ค่ะ
แอดมินยังทำอะไร
มันเพิ่งเห็นที่ทางไปก่อนแต่สิส่วนลูก
แม่น้ำมันรถ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคลิปนี้เขามีอหย่างมาซื้อไผ่
อะไรคะ
จำเพลงของพี่วิวจิชริยาได้ปะคะที่หนูบอกว่าหนูจะไปแกะ
เพลงเพลงใหม่เหรอ
เพลงใหม่เพิ่งออกมื้อนี้เก้าโมงเช้า
แต่ว่าลองได้แล้วอย่าว่า
บอค่ะลองได้เหลือเหลือแค่ท่อนเกินอันเดียว
ว่า
แต่ว่าท่อนเดินได้แล้ว
เอาจักบาทกันนะ
สัญญาคงเป็น
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ปาก
มึงไหนแอดมินด้วย
ใส่บอกว่ารักใส่บอกว่าห่วงหา ยังจำทุกคำที่บอกพอคิดว่าสิ มาหลอกก็อย่ามาหลอกแต่ตา หมดความหวานแล้วก็มาแปรเปลี่ยนมาหลอกให้หลงพักเปลี่ยนจะเรียนโคฟีจ้าพอสิ้นเทอมก็มาเติมน้ำตา พอสิ้นเทอมก็มาเติมน้ำตาจบด้วยการบอกลานั่งน้ำตารินกิน แทนข้าวน้ำตาเฮาใบเคิงกินแทนข้าวน้ำตาเฮาใบเคิงปันใดแล้วอายบ่มาไกลนายสั่ง แค่กันบ้างอย่าได้ห่างเมื่อนี้หรือว่าเป็นวิธีบอกลาของอาย ใจเอ้ยใจใจ เอ้ยใจละสั่งมาไลลืมส่งใจ เอ้ยใจใจ เอ้ยใจละสั่งมาไลลืมส่งหรือไปหลงคนยองจะลืมน้องผู้คอยบอกให้ลองลองให้ฟังแค่นี้
อร่อยฟังแค่นี้เอาเอาจักจักก่อนนู้นเอ๊ะอะสาวติ๋มเอา
โอ้ยเด้ใจพร้อมกัน
โอ้ย
สาวเตรียมอันหนึ่งสองสาม
โอ้ยเด้ชายเลี้ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่นเลี้ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่นหรือมันแฟนละเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใดทรงยิ้มให้นิดหน่อยย้ำย้ำบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้าน หวานเอ้ยหวานอายอย่าหวานคำห่างคันสิเอาเงินว่างให้ไปจ้างหมองอื่น จะเดใจเอ้ยติ้มบ่เคยตื่นตนละสนแบ่งหมื่นแสน สาวเป็นสาวแตนยิ้มหวาน สาวแตนสาวแตนยิ้มหวานบ่เห็นพี่จานสาวบ้านนั่นเลย พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลย พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลย อย่ามาเย้ยๆบ่เคยยิ้มอยู่ลอยยวน
ทิน
คุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่าละหน้าด้านมือบอลสงสัยเห็นใครมาก่อน จึงกลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวายจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายสงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อน สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อนเอามานอนขึ้นเล่นเห็นหน้าว่าติม ขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นบ่จะเป็นมาย่อโยคนคือน้อง เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่ทั้งสาวนอกสาวในสงสัยไปเที่ยวมา เห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่าย เห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายน้องบ่ขายดอกยิ้มละแพงไว้ผู้เดียว พี่เกี่ยวมาเห็นหน้าของติ๋มจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง เด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วง เด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงที่หวานช้ำซวงก็เป็นบ่วงมัดใจ ติ๋มอยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามติ๋มเลย คุณหวังจะคุ้มข้างเพื่อนเกยจะเด็ดไปเตยมาลงเอ่ยกันชา มาเห็นน้องเอาของฝากต่อ มาเห็นน้องเอาของฝากต่อน้องบ่ขอระบายอย่าติมให้บ่เอา ผู้เข้ากราบลงสาบานต่อหน้าของสารสาบานเจ้าพ่อพี่ป่ารู้ว่าซอพอเดี๋ยวพี่หาคอหลอกล้อเทวา ใครจ้างให้เป็นสักขีผู้ที่บอกกล่าวเทวา ยังกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาให้ฟ้าผ่าลงต่อพ่อเพียงนั้นใหญ่ฝ่าลงท่านตายย้อนฝ่าพาแต่เดใจเอ่ยตายน้ำหน้าถูกปวงยังสิได้เฮ็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนขั้นโมเมนต์สาวติมเสียชิมของหวานก่อนงานก็ยังได้
ก่อน
ก่อนงานก็ยังได้
เดี๋ยวเลย
พ่อแม่ลำเพลินอันนี้เราจะน่าจะเป็นสามชาติ
แม่นบ่
ลิ้นพัน
ลองลองลองแบบสามชาได้บ่เอาเอาเนื้อสาวติ๋มจะลองแบบสามชา
ลำเพิ่นเจริญใจ
อันไหน
ลำเพิ่นเอียงก่อน
ผมไม่ที่เขาลงเมื่อกี้ไหมคะ
อ๋อ
หรือว่าแม่สามชา
แม่น
ลิ้นพัน
กับผ้าทองเลี้ยวให้
มื่อนี้นะงั้นเขาก็อยูรอยเอ็ดคือเก่าค่ะ
อำเภอโพนทราย
อำเภอโพนทราย
มีคนส่งพิกัดมาไหม
แอ
แอดมิน
จ๋า
แอดมินเหมือนแอดมินเหมือนยังไม่ตื่น
กาแฟก็ไม่ได้กินหัว
เอ้า
เนี่ย
มันมีกาเลยค่ะในของ
อุ้ยคือมาบอกไกล
ไปงานแล้วเหรอแม่
ป้าป้าไปกินงานกันเลย
ป้าค่ะ
เพิ่นส่งพิกัดมาบ่วะ
เชิญ
กินผสมมา
แม่ต้องไปแม่มาพี่แม่
สิบกว่ากิโล
เชิญคุณหญิง
ส่วนคุณหญิง
เชิญคุณหญิง
ค่ะ
คุณหญิงแม่ค่ะ
มาพุงค่ะอย่าลืมค่ะ
เออบอกฮวงอยู่หน้ารถ
ไม่เน่าหรอบอก
มาค่ะ
แห้งอบรถแห้งอบ
อย่าเปล่าเด้ออย่าเปล่าค่ะขาเด้อค่ะขา
หนีบค่ะนี่พี่อะไรคุณหญิง หญิงจิมขันตำบ่ได้ก็กินซุกเลยอะ
ตำได้ตำได้บ่สูงดอก
อ่ะแม่เธอจับหน่อย
มื้อนี้อย่าลืมจักนาทีแล้วนี่
ฮะ
มาลบกล้องอีหยัง จะเอ๋ลบกินน้ำบ่ได้ดอก
เดี๋ยวนะ โรงเรียน วันนี้เล่นอยู่ในโรงเรียนหรือวัดนะ
เรียนใส่ก็ได้ค่ะคอยมีของทำ
เออเมื่อคืนนี่
ได้โอ๊ตเอาได้กันเอา
อีหลาได้ไปเข้าห้องน้ำบ่
บอค่ะ
มันมีห้องน้ำในห้องแอร์
ลืมได้ดอก
แม่ปล่อยทิ้งไป
เย็นเย็น
แต่ว่าพอปุ๋ยไปเขาหนีแล้ว <laughs> รถหนีก่อน
โอ้ยจะกลับจังได
สวนแม่ไปเขา
มันกลับบ่ได้แม่
ก็ว่า
ป่วยแบงสิตัว
แล้ว
เออ
ออกมา
เจ้าของอาหารขึ้นได้ไหมลูกขึ้น
ลูก
ปัญหามีโจทย์มาผลสิจังได
ให้เขาปนไปโลดแล้ว
บ่มีอหย่างให้เขาปน
นี่แต่ขี่เขาแล้วเขาไปเข้าห้องน้ำเนาะเฮ็ดจังไดนั่งโดนอุบาทเว้ยแม่ละว่าเอ้าได้ยินเสียงเปิดประตูนึกว่าลูกออกมาแล้ว ที่ไหนได้มาฮอดเต้นเอ้าคือบ่มีคนหน่อย
เก้านาทีแล้ว
ยังสอง
มื้อนี้มีการไหว้พระมื้อนี้
สองทุ่มค่ะ
ไหว้พระ
มื้อนี้เป็นวัน
ไหว้พระแล้วก็
คุณย่าสุภาพ
อวย ร่วมอวยพรให้คุณย่าสุภาพด้วย
วันเกิดคุณย่าสุภาพ วัดป่าวัดป่าวัดบ้านปลาคูนเนาะวัดอะไรวะ
ก่อนก่อนนี้ยังก่อนที่ร้องมั่งหันก่อนนี้ยังก่อน
วัดเออวัดบ้านปลา
อันอย่างที่แม่ดอกแค่ที่อายลืมค่ะ
เออดอกแค่ที่อายลืม
เพลงใหม่ใช่ไหมนะ
มันก็ออกเก่าโมงเช้าเมื่อมื้อนี้หนูเปิดฟังอยู่ผมตื่นมาฟัง
สิบสาม
ออกไป
ออกแล้วค่ะ
เช็ค
มันเป็นแบบ
เช็คซาวด์ซะบ่หมดเลย
อืมอาจารย์ดนตรีเขาจะฟังไป
จักแล้ว
เดี๋ยวต้องไปขอซื้อโน้ตกับพอทิน
ไปกันเลยนะคะ
ครูปอสิภูมิใจบ่นอ
ลองได้ไป
ฟังไว้ตั้งแต่เดือนวังหันว่า ถ้าเพลงออกแล้วเธอต้องเอามาลอง ออกแล้วมื้อนี้เก้าโมง
พอทิ้นหูไป
บอค่ะแม่
มื้อนี้วันดีตะนี่วันดีวันครู
และจังว่าเปิดพากัง และจังว่าเปิดพากังอย่างต่อ
เป็นตาฟังวังสามโม
จับมาใส่กันแล้ว
อายน่ะรอยามแลงน้องยังหนทุรนเอา วังสามหมอ
ก็แย่นั่นตัวนี้บ้าวทุ่นตัวนี้
บ่เอาเพิ่นนอนพักอยู่นี่กันตะนี่
ในรถแล้วขี่มาก็ไม่ยังแล้ว
ไปเลยค่ะ ไปงานค่ะ
ก็กดแล้วสิกดติดตาม
อาคลิปนี้กะเอาไว้สำนีก่อนกันแล้วกันอ่ะอ่ะปิดช่องให้หน่อย
แปดละ
คุณหนูค่ะ
คลิปนี้กับไว้ซับนี้ค่ะ ฝากช่องแม่ติ๋มลำเพลินโอ้ฝากช่อง
ติ๋มกุสุมา
กุสุมาและเพลิน Official แล้วก็ช่องฮักแพงและเพลิน Official ค่ะ
ไป
ตอนนี้ก็ผู้ติดตามกะหมื่นแล้วกะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ
โอ้ โอ้
ฝากรับชมรับชมไปเรื่อย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายไปค่ะ
ครบครบหมดแล้วใช่ไหม